สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผมวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับร้านร้านหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นร้านทำเกี่ยวกับเรื่องของ YAMAHA X-MAX โดยเฉพาะนะครับเพราะว่าที่ผ่านมามีเพื่อนๆ request ว่าอยากจะขอดูร้านทำ X-MAX กันบ้างนะครับผมก็เลยไปค้นคว้าหาความรู้มานะครับจริงๆไม่ได้หาเลยหรอกครับเพราะว่าจริงๆร้านนี้เป็นร้านของน้องผมเองรุ่นน้องผมนะครับแล้วก็เห็นเขาตั้งแต่ทำ X-MAX ตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าร้านเขาเนี่ยลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยเป็น X-MAX มากกว่า 80% นะครับร้านนี้อยู่แถวๆปากซอยเพิ่มสิน 45 ครับมีชื่อว่า BZ กลาดซึ่งแต่ก่อนแต่เดิมเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับเขาอยู่ที่แถวๆสายไหม 15 แถวบ้านผมนะครับแต่ว่าโดยความที่ว่าพื้นที่ค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่ณขณะนี้ก็เลยย้ายมาเปิดร้านตรงนี้นะครับซึ่งอย่างที่เราทราบกันก็คือร้านนี้ทำ X-MAX เป็นหลักนะครับแล้วก็นี่ บรรดารถของลูกค้าที่วันนี้เอามาจอดโชว์อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณก่อนสำหรับน้องๆที่อุตส่าห์สละเวลาเอารถมาจอดโชว์นะครับต้องบอกว่ารถสวยทุกคันเลยแต่ว่าเพื่อให้มันชัดเจนมากกว่านี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่านะครับน้องบอยครับผมบอยสวัสดีครับ
ครับพี่จอนสวัสดีครับ
ขออนุญาตใส่ไมค์หน่อยนะครับ โอเค อย่างแรกก่อนเราเปิดตรงนี้มากี่เดือนแล้วที่ใหม่
3 เดือนครับพี่
3 เดือนแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับลูกค้าหน้าใหม่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ลูกค้าเก่าก็แนะนำกันมา
โอเค
อยู่เรื่อยๆเลยครับ
คือ ถ้าเอาจริงๆตรงนี้เนี่ยถือว่าฮวงจุ้ยหรือว่า location ดีกว่าที่บ้าน
ดีกว่าครับเพราะว่ากว้างกว่า <laughs> แล้วก็ติดถนนด้วยครับพี่
ครับผมแล้ววันนี้ที่อัญเชิญมานี่คือ X-Max ที่ทำร้านเราหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เยอะมากนะ
ส่วนหนึ่งครับพี่อันนี้ส่วนหนึ่งครับ
ส่วนหนึ่งเพราะจริงๆวันนี้ที่ถ่ายทำเนี่ยเป็นวันธรรมดาน้องๆอยากจะเอารถมาโชว์เหมือนกันแต่มันติดงานนะเนาะ
ใช่ครับ
ก็เลยเอามาเท่าที่เห็นได้
ที่เห็นได้ครับ
อย่างวันนี้ที่เอามาเนี่ยมีอันไหนแบบโดดเด่นโด่งดังมั่ง
ก็จะมีจริงๆมัน3 คันเลยพี่ครับตั้งแต่คันแรกเลย คันนี้ก็จะเป็นสเปคลูก80
อันนี้คือคันแรกเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะตอนนี้ X-Max บ้านเราเนี่ยคือลูก76ไม่ค่อยจะโผล่แล้ว
ผมว่าที่ผมทำส่วนมากสตาร์ท80หมดเลยพี่เดี๋ยวนี้พักหลังนะครับ
โอ้ 80หมดเลย
ใช่
แล้วจบไหม
จบครับขี่เนี่ยรถลูกค้าที่ไม่ว่างเนี่ยเพราะว่าลูกค้าส่วนหลักจะใช้งานขี่ทุกวันครับพี่
จบ ขี่ทุกวันด้วยลูก 80 ด้วยโอ้อันนี้ก็ลูก 80ใช้งานขี่ทุกวัน
เป็น street ใช่รถ street ครับพี่ ครับ ครับ
คันนี้ล่ะ
คันนี้เป็นลูกกำลังอัดครับ
ลูกกำลังอาจก็น้อยหน่อย
ใช่ครับ
แต่แกก็รถเขาเนียนนะ
เขาล้างมาเพื่องานนี้เฉพาะเลยครับพี่
ล้างมาโดยเฉพาะในงานนี้เลยนะครับโอ้โหเจ้าของร้านก็ happy เจ้าของรถก็
<laughs> ครับ
happy
ใช่ครับ
แต่งไม่เยอะแต่ดูดี
ดูดี clean ครับพี่
clean ครับเจ้าของรถนะครับขอบคุณมากที่เอามาโชว์นะครับไหลต่อมาคันนี้
อันนี้รถ น้องออยอันนี้รถช่างที่ร้านครับ
อ๋อรถน้องออย
ครับอันนี้รถแต่ขี่ใช้งานหนักนี่ก็ลูก80เหมือนกันพี่
80แต่ว่าขี่บ่อยมาก
เพราะว่าบ้านอยู่คลองหลวง
โอ้ คลองหลวงแล้วขี่มาทำงานที่นี่
คลองสาม ใช่ครับไปกลับทุกวัน
ก็คือผ่านมาสองถนนน่ะ
ใช่ครับพี่
ถึงจะถึงตรงนี้นะครับ ทำไปนานยัง80อันนี้
โอ้โห ถ้านับจริงๆก็ overhaul เรื่อยๆพี่สัก30,000 โล40,000 โลก็ overhaul ทีหนึ่งครับ
30,000 40,000 โลก็เปิดมาดูทีนึง
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
โอเค อ่ะต่อไปคันนี้
คันนี้ก็78 มิล
78โอเค
ครับเนี่ยรถเสี่ยปาล์มตลาดไทย
เสียปาล์มตลาดไทย
ครับ
ยังไม่อัพเป็น80
ยังครับพี่
เพราะว่าอะไร7 78ก็ขี่มาแล้วเหรอ
โอ้ พอขี่ในตลาดนี่ก็ดิฟแล้วพี่ <laughs> คันนี้จะมีรถ3คันนี้ว่ามาจะมีกล่องทุกคันใส่กล่อง ECU Shop หมดนะครับพี่
อ๋อคือติดกล่องหมดเลยทุกคันโอเค
ติดกล่องหมดเลยครับพี่เน้นความสมบูรณ์เป็นหลักเลย
แต่3คันที่ผ่านมาเนี่ย step ไม่เหมือนกันเลยสักคัน
ไม่เหมือนครับ
ใช่ไหมอันนี้ก็คือเข้าแก๊ป80แล้ว
ครับ
โอเค อ่ะเสียปาล์มนะเสียปาล์มอ่ะต่อเลยครับต่อมาฟากนี้บ้าง
ครับพี่ นี่เสี่ยแชมป์
เสียแชมป์
ร้าน ลาบยโสคลองสี่ ครับ
เจ้าของลาดยโส
ครับพี่
โอ้ยังมาขี่ X-Max ด้วย
X-Max <laughs> คันนี้
โอ้เฟี้ยวมากเขาทำอะไรบ้าง
เป็นลูกกำลังอัดครับลูกอินโด
ลูกกำลังอาด เป็นลูกอินโดหัวนูน
ใช่ครับพี่
โอเคก็ถือว่าเป็น step เล็กสุด
ครับพี่
โอเคครับอ่ะมาต่อคันนี้
ต่อ คันนี้ลูก81ฮายา
ลูกแพทเอ็ดฮายาโอ้
สลัก18แล้วครับเป็นการซิ่ง
โอเค ก้านใหม่ข้อ balance ใหม่ลูกใหม่ใหม่หมดเลย
การ ใช่ครับ ใหม่หมดเลยกล่อง
โอ้ ฉะนั้นคันนี้น่าจะแรงอยู่
คันนี้ก็โดน dyno จูนไว้ประมาณ48แรงม้าครับ
48 แรงม้าซึ่งคันนี้ก็คือผ่านมือบอยมาเหมือนกัน
ใช่ครับพี่
คือทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยคือบอยผ่าหมดเลย
ใช่ครับ
ทำคนเดียวด้วย
ทำกับช่างอีกคนหนึ่ง2 คน
หากับช่างอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ
อ่ะมาดูกันต่อวันนี้เอามาจอดโชว์เยอะก็ต้องโชว์ให้น้องๆมาเห็นกันเยอะๆแล้วคันนี้
คันนี้ข้าง open cam ครับ
ข้าง open cam
ครับพี่
เอาไว้แบบว่ามุดดูดลมอย่างเดียวเลย
ใช่อันนี้ขี่คือรถอย่างที่ผมบอกรถลูกค้าผมส่วนมากจะใช้งานจริงๆพี่ step เลยไม่สูงมากครับแต่ว่าจะเน้นใช้งานจริงๆแล้วก็ไปขี่เล่นได้ด้วย
โอเค โอเค โอเคอ่ะต่อไปคันนี้ตัวใหม่สีสวยเชียว
ใช่ครับอันนี้ open cam เหมือนกันครับ
open cam เหมือนกัน คือจะเห็นได้ว่าตอนนี้ที่บอกมาเนี่ยลูกค้าก็แบบว่าไม่ได้แบบทวินหาแต่ลูกโตอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ
ทำนิดหน่อยก็พอแล้ว
ใช่ครับ
อย่าง open cam ร้านบอยทำเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่
Open Cam ถ้าเป็นรถ มันต้องดูแล้วพี่ว่าลูกค้าไปใช้แบบไหนถ้าเป็นรถขับสนุกเนี่ยความเร็วอาจจะไม่สูงแต่ว่ามันขับสนุกกว่าเดิมแน่นอนถ้าเป็นรถหมอบเนี่ยครับถ้าเป็น X-Max เนี่ยผมส่งนะ 160G บวกไปแล้วครับพี่
160G บวก
ครับพี่
ฉะนั้นหน้าไมล์108 สบายๆ
ใช่ครับ
โหถือว่าวิ่งนะใช้ได้เลยแค่ Open Cam
ครับพี่
โอเค นี่คือด้านหน้าร้านนะครับซึ่งวันนี้แต่ละคนที่เอามาจอดหล่อๆนี่ก็เป็นลูกค้าส่วนหนึ่งของร้านบอยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อครับเพราะว่าร้านนี้ยังมีของให้เราดูอีกเยอะเกี่ยวกับเรื่องของ YAMAHA X-MAX เป็นยังไงไปชมกันต่อเลยครับ นี่ครับเดินเข้ามาแล้วที่วางๆอยู่นี่นี่คืออะไรวะชั่งกิโลขายเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ครับพี่ก็จะมียาง
ยาง
ก่อนครับพี่ก็ที่นี่ก็รับเปลี่ยนยาง
อืม อืม
รับเปลี่ยนยางก็คือ service ทุกอย่างทำหมดอยู่แล้วครับล้อทำสี
อืม อืม
อยากได้สีไหนก็บอกกันได้หรือมีไว้รอก็สับสลับได้เลยครับเบาะ
อ่าฮะ เบาะมี
ครับเบาะมี
โอเค
ครับพี่ก็พูดง่ายๆว่า ทั้งจัดสภาพแล้วก็
มี
service แล้วก็ up CC ทำหมดเลย
ก็ทำสากกระเบือยันเรือรบที่เป็นของยามาฮ่า
ใช่ ยามาฮ่าครับพี่ one stop service ได้เลยครับพี่
โอ้แจ๋วมากเลยแล้วก็จริงๆด้านในก็ยังเห็นว่ามี
อะไรครบ
part อะไหล่บานตะเกียงเลยนะไปดูในตู้เลยได้ไหม
ได้ครับเชิญเลยครับ
เถ้าแก่ไหนมีอะไรแนะนำหน่อยวันนี้
<laughs> ก็
ว่าอยากได้ของแรงๆอ่ะมีป่ะ
ของแรงๆเหรอพี่เดี๋ยว
ไอ้ตู้พวกนี้คือบอยก็ใส่ของเอาไว้ขายลูกค้าหมดเลย
ใช่ครับ
อ๋อ อย่างตอนนี้ที่เห็นนี่ก็คือพวกน็อตนะครับน็อตนี่ก็คือมีทุกเบอร์
ใช่น็อตก็คือ
มีทั้งคัน
น็อตขาดน็อตหายก็มาซื้อได้นะครับไม่จำเป็นต้องมา service รถเสมอไปเข้ามาซื้ออะไรอะไรได้หมดนะครับ
โอเคดีเพราะจริงๆน็อต
ก็ของ นี่ครับพวกคอกองนี่ก็มีหมดใช่ครับ
หายากเหลือเกิน นี่
จริงๆมีครบ
อยู่เพิ่มสิน45นะเผื่อว่าใครไม่ทราบนะครับก็ของร้านเขาเยอะพอสมควร
นี่ลิ้น X Max
นี่
ให้ดูครับพี่
คอเลตไอดี
ใช่ลิ้นเดิมลิ้นสร้างมีหมดครับพี่พวกนี้ของผม
งานเนียนดี ลิ้นมีหมดลิ้นสร้างนี่ลิ้นเดิมผ่าคว้านนะฮะ
มีครบอยู่แล้วใช่ครับ หัวฉีดเล็กหัวฉีดใหญ่มีครบครับพี่
โอ้ โอเค หัวฉีดแต่งมีหัวฉีดเดิมเจาะก็มีแล้วแต่คุณจะเลือกเลย
มีครับ ใช่ครับ
ซึ่งอย่างที่เห็นก็คือในตู้เนี่ยก็จะมีแต่ part ของแต่งนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าที่ด้านหลังของเราเนี่ยเพื่อนๆไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า แอบเหลือบไปเห็นคือเป็น part อะไหล่ยามาฮ่าเยอะมาก
ยามาฮ่า
คือเป็นอะไหล่เขาเรียกว่าอะไหล่รถเลย
ใช่อะไรแท้เบิกสต็อกครับพี่
โอเค
คือจุกจิกจะมีครบพวกลูกลอยพวกนี้ก็มีครับพี่เวลามีปัญหาจุกจิกผมมีทุกอย่างครบหมดอยู่แล้ว
ลูกลอยพังบอยมีสั่งเผื่อเอาไว้ด้วย
ลูกลอยพัง ใช่ครับ
โอ้
ลูกสูบเสื้อสูบคือ overhaul เนี่ยท่อนบนเนี่ยก็คือนั่งรอได้เลยครับ
นั่งรอได้เลย
นั่งรอได้เลยครับพี่
คือยกเครื่องกรองลงมาปั๊บทำให้เลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
วันเดียวเสร็จเหรอ
วันเดียวเสร็จ
โอ้เร็วนะเร็วนะอันนี้คือ overhaul เครื่องด้านบน
ครับพี่
โอเค ก็ให้ดูไว้นะครับเผื่อว่าเพื่อนๆที่อาจจะอยู่ในละแวกนี้เพิ่มสินสายไหมวัชรพลนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ผมต้องบอกว่าทำงานมีประสิทธิภาพมีคุณภาพกับร้านของบอย BZ กาลาดนะครับมาดูต่อดูต่อ เดินมาตรงนี้ปั๊บโอ้โหหล่อมาเลย New X Max โอ้สวย ขออนุญาตนั่งหน่อยได้ไหม
เชิญเลยครับพี่
ไม่ใช่เลยหรอกปวดขาละ
เชิญเลยครับพี่
อ่ะคันนี้จัดทรงจัดสภาพมาสวยเลย
ครับ
ยังไงบ้างเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหม
คันนี้ก็เป็นของน้องบูม
น้องบูม
ครับก็เขาจะเน้นสวยแล้วก็เน้นแรงด้วยคันนี้ แต่ว่าก็แรงใน limit แต่คันนี้ก็อยู่ในลูก80อยู่ครับ
โอเค คำว่าสวยเนี่ยเพื่อนๆก็ดูตามของแต่งแล้วกันเราไม่ต้องสาธยายเยอะเขาก็ใส่ให้มันสวยที่สุดแล้วก็ใช้งานได้ดีที่สุดแต่เรื่องของเครื่องยนต์คือเลือกเป็นสเปค 80
ครับ ครับพี่ 80 มิลครับพี่
ทำไมเขาถึงเลือกเป็น80เพราะว่า มันโอเคสุดเหรอไม่ไป8 85อย่างที่บอยทำอ่ะ
ถ้ารถใช้งานผมมองว่า80มิลหรือ81มิลเนี่ย
อืม
หรือ82นะครับ
อืม
มันอยู่ในสเปคฝาสูบที่ไม่ข้ามไปมาก มันจะมีความทนทานในตัวมันเองครับพี่
ฝาไม่ต้องรับภาระเยอะ
ใช่ครับ
80นี่คือโอเคเบ้าได้หมดเลย
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค แล้วเหนียวไหม
เหนียวก็พี่ไม่หลวมไม่อะไรไม่หลวมง่ายเพราะว่าวาล์วเนี่ยหลอดวาล์วเรายังเป็นสเปคพวก บ่าวาล์วยังเป็น standard อยู่ของ standard มันค่อนข้างทนครับพี่มันดี
คือฝาสูบของ X-Max เองก็ดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็เอามาทำเพิ่มก็คือตีป่งตีปอกใส่ลูก80ไป
ใช่ครับ
โอเค
ขยายวาล์วนิดหน่อยไม่ต้องเยอะครับพี่
คันนี้มีกล่องไหม
มีครับ
สังเกตดูว่าต้องมีกล่องหมดเลยนะ
จริงๆเอาสมบูรณ์ต้องใส่กล่องครับพี่
ต้องใส่กล่อง
แต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยไม่เดี๋ยวตอนนี้ครับก็ remap ได้แล้วนะครับพี่จอนต่อไปนี้รถมาทำ up CC หรือว่า Open Cam ผมจับ remap หมดเพราะว่ามันจะได้สมบูรณ์ไปเลยแล้วลูกค้าไม่ต้องจ่ายเยอะ ไม่ต้องซื้อกล่องจ่ายเยอะ
คือตอนนี้ถ้าเกิดเป็น X-Max สามารถจะ remap ได้แล้ว
ใช่ครับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็น step ถึงประมาณไหนเช่นต้องเป็นข้าง Open หรือว่า เป็นลูก76หรือ80ไม่ได้อะไรอย่างนี้มีไหม
ผมมองว่าได้ถึงแค่ประมาณ76
76
ครับเพราะว่า remap ยังมีข้อจำกัดอยู่
โอเค
ครับยังไงก็สู้กล่องเปิดไม่ได้
คือมันสามารถเปิดได้แหละแต่ว่าเปิดได้ไม่ไวเท่า
ใช่ครับ
กับตัวของกล่องที่ทำเป็นกล่อง
ใช่ครับ
ECU Shop
ใช่ครับพี่
ฉะนั้นถ้าเป็น step ลูกประมาณ76นะครับยังคง remap ได้ใครทำไม่ได้พี่บอยรับทำนะครับ
ครับ
โอเคครับคันนี้ก็สวยดีครับชอบ กระแสตัว New X-Max เป็นไงมั่งตอนนี้ถ้าเกิดพูดถึงอ่ะ
ก็ดีครับพี่ตอนนี้ก็มีลูกค้าเข้ามาทำเรื่อยๆครับเป็น New X-Max เข้ามาเรื่อยๆเลยครับพี่
เอาจริงๆทำแล้วมันแรงไหมบอย
จริง จริงๆแล้วถ้าถามผมจริงๆนะมันแรงกว่าตัวเก่านะ
หรอ
ใช่ครับ
อ้าว
อย่างเช่น Open Cam เหมือนกันเนี่ยตัวนี้จะขี่ดีกว่า
มีคนไม่เชื่อมีคนเถียงบอกว่าเฮ้ยตัวเก่าแม่งแรงกว่าเพราะว่าอะไรอ่ะเหมือนกับว่าไม่ได้ลงไม่ได้ล็อกอะไรมา ไม่จริงใช่ไหม
ไม่จริงครับ
กลายเป็นว่า New X-Max แรงกว่า
ไม่จริง ผมมองว่าอย่างนั้นครับเพราะว่ารถมันทำง่ายบางทีเราทำ step เดียวกันเนี่ยกลายเป็นว่ารถ ตัวใหม่เนี่ยมันเร็วกว่า
มันมีอะไรที่แตกต่างในฐานะที่แบบบอยรื้อแล้วก็ประกอบบท
ชุดไฟครับพี่ แน่นอนเลยคือชุดไฟครับ
ชุดไฟ
ใช่ครับชุดระบบไฟดีกว่า
ชุดไฟก็คือเป็นชุดไฟตัวใหม่ที่เราเห็นนี่แหละ
ใช่ครับ
ดีกว่าตัวเก่าเยอะ
ใช่ครับ
โอเค
แล้วก็เรื่องของฝาสูบเรื่องการวางตำแหน่ง cam แล้วก็พวกน็อต cam พวกนี้ครับปี 23 จะเป็นน็อต cam 2 ตัวละ
อืม
ซึ่งเราก็คลายปัญหาเรื่อง cam คลายเรื่องอะไรไปได้เยอะครับ
ไอประเภทแบบว่าอยู่ดีๆขี่ๆอยู่แล้วแคมหลุดไม่มีแล้ว
ไม่มี
อันนี้คือพูดง่ายคือดูเหมือนจะเป็นเครื่องตัวเดียวกันแต่จริงๆไม่ใช่
ครับ รายละเอียดมันต่างครับพี่
มันมีต่างกันอยู่
มีครับ
โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ยเพราะว่าปกติไม่ค่อยได้จับ X-Max เท่าไหร่แต่ว่าคนนี้เขารื้อทุกวันทั้งวันด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
ฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าตัวที่เป็น New X-Max ยังไงก็ตามแรงกว่าตัวเก่าแน่ๆโอเค
ครับพัฒนาขึ้นมาแล้วครับพี่
เรามาดูกันต่อครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปที่นี่เขาก็จะมีอีกหลายโซนนะครับโซนต่อไปเป็นโซนอะไรเดี๋ยวไปดูกัน เดินมาอีกโซนแล้วโซนนี้โซนอะไรเอ่ย
อันนี้เป็น Up CC Service ครับพี่
โซนนี้คือโซนเขาเรียกว่าโซนรื้อว่ากันดีกว่า
รื้อครับรื้อ
มีลิฟต์ให้เครื่องมือครบหมด
ครับรื้อที่เสร็จไวหน่อยครับพี่
โอเค อย่างคันนี้ลูกค้าเอามาทำอะไรครับเพราะว่าเห็นรื้ออยู่
คันนี้อัพเป็นลูกกำลังอัด
ลูกกำลังอัด
ครับกำลังอัดจริงๆเลยครับพี่แล้วก็ เป็นชุดข้างเต็มด้วย
แสดงว่าเดิมๆเขาขี่ก็คือเครื่องเดิมๆ
เครื่องเดิมอยู่ครับแต่ว่าเขาก็มีทำมาบ้างแล้วเล็กน้อย
หรือยังไง แต่มันไม่จบหรือมันไม่แรง
ผมว่ามันไม่แรงครับพี่
มันไม่แรง
<laughs> ลูกค้าก็เลยอยากได้เพิ่ม
เป็นลูกกำลังอัด
ใช่ครับ
แล้วทำไมเขาถึงไม่ทำเป็นลูก80
ก็อย่างที่ผมบอกครับพี่ว่า บางคนเขายังกลัวในลูกใหญ่อยู่ครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็บางคนใช้งานจริงๆเนี่ยอย่างคันนี้ ดูจากริ้วรอยแล้ว
ขี่ทุกวัน
ขี่ทุกวันครับพี่แน่นอนไปรู้ที่ใช้งานจริงๆครับ
โอเค รถขี่ใช้งานจริงๆก็เลยทำแค่แบบว่าไม่ต้องกินน้ำมันเยอะ
ครับ ใช่ไปทริปได้อะไรได้พวกนี้ครับ
โอเค แต่อย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าเป็น step ลูกกำลังอัดของเรา180หน้าไมล์มีให้เห็นแน่นอน
มีครับ
โอเค
มีครับพี่
อันนี้ก็เป็นโซน service นะครับสำหรับการรื้อเครื่องอุปกรณ์ครบหมดใช่ไหม
ครบครับ
โอเค เนี่ยฮะแล้วอย่างเงี้ยอย่างที่บอยบอก step เนี้ยคือ ครึ่งวันเสร็จ
ครับ
รอได้เลย
รอได้เลยครับ ถ้าอย่างนั้นล่วงหน้าปุ๊บเนี่ยผมเซ็ตของไว้รอลูกค้ามาจอดปุ๊บก็คือเราประกอบเสร็จ ประกอบชุดข้างเราไล่เช็ครถหน่อยแล้วก็จบงานได้เลยครับไม่มีอะไร
ทั้งตัว X-Max ทั้งตัว New X-Max ไหม
ทั้งคู่ครับ
ทั้งคู่เลย
ใช่ครับแต่ตัวนิวจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งเรื่องกล่องเพราะว่ายังไม่สามารถ
รับหมด
remap ได้ 100% ครับพี่
โอเค ฉะนั้นที่ remap ได้ก็คือจะเป็นของ X-Max ตัวเก่า
ครับ
โอเคได้อ่ะเดินมาดูกันต่อนี่โซนนี้น้องๆเขานั่งอยู่วันนี้นะครับขอบคุณมากๆที่อุตส่าห์สละเวลาเอารถมาโชว์ให้พวกเราได้ดูกันเมื่อกี้รถใครไม่รู้ว่าชื่อเสียงเรียงนามประกาศไปหมดแล้วนะตามนั้น อ่ะคันนี้ยังไงบ้าง
คันนี้รถลูกค้าทำกำลังอัดที่ร้านไปครับ
โหมา อารามเลย ทำกำลังอัด
ใช่แต่ว่าไปจอด หนูแทะสายไฟ ปัญหาใหญ่เลยครับพี่
แล้วหาเจอเหรอวะ
เจอครับต้องไล่จนเจอพี่
จริงเหรอ โอ้โห
ไม่กัดสายไฟชุดจานไฟครับพี่
อันนี้คือปัญหาที่เรียกว่าปัญหาโลกแตกเพราะว่าโดยปกติเวลาที่สายไฟมันไปอ่ะ
ครับ
เข้าศูนย์แม่งก็ไม่อยากทำให้
เปลี่ยนยก
เปลี่ยนยกเซตเลยแต่บอยรื้อให้
ใช่ครับ รื้อครับรื้อเช็ค
อันนี้รับทำป่ะ
รับครับ
รับนะ
รับหมดครับพี่
โอ้
เยอะพี่ลูกค้าที่โดนหนูกัดแล้วยกมาซ่อมสายไฟเยอะครับ
โอเค เพราะว่าบางทีเราอาจจะแบบว่าเฮ้ยรถสตาร์ทไม่ติดเป็นไรวะแบตเตอรี่ก็ไม่หมดเอ๊ะหรือว่าลูกติดหรือว่าน้ำมันปั๊มติ๊กพัง
ครับ
จริงๆไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
สายไฟขาด
สายไฟกัดสายไฟขาด อย่างคันนี้ น้ำมันไม่ฉีด
น้ำมันไม่ฉีด
ปั๊มติ๊กก็ไม่ได้พังอะไรก็ไม่ได้พังแต่ว่า เช็คแล้วคือสายไฟมัน puncher มันไม่อ่านครับ มันก็ไม่ฉีดไม่หัวไฟไม่ออกหัวเทียน
คอกลองกรวยสวยๆ <laughs> สวยเลย อันนี้เดี๋ยวก็คงจะไม่นานก็เสร็จใช่ไหม
เอาเสร็จวันนี้แหละครับเย็นๆ
เสร็จวันนี้เลยโอเค
ครับพี่ ครับนอกจากนั้นทางร้านก็มีบริการล้างชุดข้างคือทางผมจะใช้เป็นระบบยิงทรายน้ำนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับว่าสะอาดเกลี้ยงเกลาอย่างแน่ๆ
ใช่ครับลดแก้อาการออกตัวสั่น
โอเค
ครับหายแน่นอนครับพี่
ครับผม ทีเนี้ยพี่อยากจะรู้ว่าของที่เป็นของแต่งอ่ะ ที่เป็นแบบของแต่งจริงๆอ่ะในเชิง performance อ่ะ
ครับ ครับ
บอยมีไหม
มีครับพี่
มีใช่ไหม
มีครับ
โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เชิญเลยครับพี่
นี่ห้องรับแขกเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยห้องรับแขกที่นี่ห้องแอร์ด้วยสบายเลยเย็นเชียร์ อันนี้คือลูกค้ามานั่งก็นั่งรอที่นี่ได้เลยเหรอ
ได้เลยครับ
โอเคเปิดแอร์ให้ตลอด
เปิดครับพี่
โอ้สบายเลยเหมือนร้านจอร์เดอร์ช็อปเลยนะ
<laughs>
<laughs> อ่ะอันนี้คืออะไรบอยเล่าให้ฟังนิดนึง
อันนี้คือเป็นของซิ่งเลยครับพี่ ไปทางแนวซิ่งแล้วก็เน้นทนทานเน้นซิ่งเลยครับ
โอเค อย่างตอนนี้ที่เห็นเนี่ยอย่างแรกก่อนยังไม่ได้มองของนะแต่มองพวกของเหลวทั้งหลายเรามีหลายแบรนด์มากเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นแบรนด์ที่แบบว่าโอเคใช้งานได้หมด
ครับ
ฉะนั้นเรื่องของการถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเบรกไล่เรื่อยเราทำได้หมด
ครับจะขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยว่างบประมาณยังไง ครับเลือกได้เลยมีหลายราคาครับพี่
มีหลายราคา โอเคมีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้าง
ที่ทำบ่อยๆเลยนะครับพี่ก็จะมีชามซิ่งก่อนเลยครับพี่จอน
ชามซิ่ง
ใช่ของ X-Max
เดี๋ยวเอาแบบง่ายๆแล้วกันเพื่อนๆขอนั่งจ่องหน่อยแล้วกันเพราะว่าขาปวดนะฮะ อันนี้คือชาม X-Max
ใช่ครับพี่
นี่นะครับชาม X-Max
ชามปรับองศาเรียบร้อยครับ
โอเค ดันได้
ดันได้ ชามก็จะมี2 step ก็คือว่าเป็น touring กับซิ่งแล้วก็สับกับซื้อขาด
สับกับซื้อขาด
ครับพี่
ทัวริงก็คือไปเรื่อยๆ
ใช่ก็คือ
ซิ่งก็คือเปิดลงมาปืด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 เลย
เปิดมาเลย touring คือรถไม่กินรอบ
อ๋อคือมี2 step ให้เลือกด้วย
ใช่ครับ
ชามอย่างเดียวเนี่ยร้านเราน่าจะวิ่งอยู่ประมาณเท่าไหร่
ชามอย่างเดียว ถ้าหน้าใหม่ใช่ไหมครับพี่
เอาแค่หน้าไมล์เราไม่พูดถึง G
หน้าใหม่ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยชามใบเดียวเด็กขี่ได้155 160ก็ไปได้ครับพี่
160 โอเคหมอบมันต้องหมอบอยู่แล้ว
ใช่หมอบนะ ครับพี่ ครับพี่
150 160สบายๆอยู่แล้วนะครับคือขึ้นไปของเดิมแน่นอน
ครับ โอ้โหคนละเรื่องพี่
คนละเรื่องนะฮะ
มันจะขี่สนุกขึ้นเยอะครับ
แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่ารถที่เป็น automatic ทั้งหมดจะแบบว่าจะมาเน้นแค่เปลี่ยนชามแล้วมันจะวิ่งทะลุโลกเหมือนชาวบ้านเขามันไม่ได้นะเพราะว่ามันแค่ส่วนประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ใช่ครับส่วนหนึ่งครับพี่
แต่ส่วนที่จะทำให้มันแรงขึ้นคือ part ต่อจากนี้ละ
เครื่องยนต์ ใช่ครับ
อันนี้คือเรื่องของเสื้อสูบละ ยังไงบ้างบอยครับ
เดี๋ยวดูเลยครับพี่เดี๋ยวผมเอาพี่จอนดู
อยากเห็นเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าการวิ่งออกทริปเนี่ยของบอยเนี่ยก็อยู่หัวแถวอะ
ครับผมก็ไป
ใช้คำนี้ได้นะ
<laughs> ได้ใช้ได้ครับใช้ได้ครับพี่ไม่เกินจริงครับพี่
ไม่เกินจริงโอเค
ถ้าคนเคยไปก็จะรู้ครับ
ก็จะรู้นะฮะ
เดี๋ยวดูเสื้อสูบ X Max ก่อนเลยครับพี่อันนี้เป็น76เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนะพี่จอน
ลูก 76 ได้76นี่คือ step ของพี่แหละลูกของรถพี่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้คือผมจะตีปอกไว้รอเลยครับพี่จอน จะได้แบบลูกค้าไม่ต้องรอ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้ามาถึงปั๊บถอดเสื้อเดิมออกปั๊บเอาเสื้อใหม่ยัดเข้าไปจบเลย
ใช่ครับ
ตาน้ำทำมาให้ใหม่หมด
ใช่ครับส่วนเรื่องลูกสูบมันก็จะมีหลาย
ปอกแน่นมาก
step ขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยครับอย่างลูกสูบมันจะมี
อืม
ลูกฟอสเกรดโรงงานหรือว่าลูกเป็นลูกพวก
อืม
LHK ก็คืออันนี้ขึ้นอยู่อีกแบบหนึ่งใช่แต่ว่าถ้าให้แนะนำจะเป็นพวกเกรดโรงงานจะดีกว่าพวกนี้เป็นฟอสโรงงานของ
ก็อีกแบบหนึ่ง
YAMAHA มันก็จะดีครับมันทน
ทนเหนียว
ใช่ ตรงสลักอะไรพวกนี้ครับพี่
อ่า
มันก็จะดีทนเหนียวครับพี่เนี่ยอย่างตัวเนี้ย
ฮะ 76ลูกฟอสโรงงาน
ครับ
โอเค ขยับจาก76ที่เราทำ
ครับ
บอกราคาได้บ้างไหม
ได้ครับพี่
อย่างสมมติว่าเริ่มต้นก่อน เริ่มต้นสำหรับคนที่ทำน้อยๆเช่นข้าง open
ข้าง
ชุดหนึ่ง
เอาชามใบเดียวก่อนเลยดีกว่าครับพี่จอน
ชามใบเดียวเริ่มต้นเลย
ชามใบเดียวเริ่มต้นสับเดิมอยู่ 2,200 ครับพร้อมไล่
โอเค จากนั้นกระโดดมาเป็นข้าง open มี
ข้าง open
ต้องมี cam ไหม
ไม่ต้องครับข้าง open ยังไม่ต้อง
ไม่ต้อง ข้าง open ก็คือมีชุดข้างแล้วก็มีลิ้นกอง
ชุดข้าง มีลิ้นกองหัวฉีด
หัวฉีด
ครับอยู่ 6,500 ครับ
6,500 จากข้าง open
เป็นข้างแคม
เป็นข้าง cam
ครับข้างแคมจะเริ่มต้นที่ 9,500 ครับพี่
อันนี้คือยกเครื่องลงมาเปลี่ยน cam ให้เลย
ใน X-Max เราไม่ต้องยกครับ จะไม่เหมือน
ไม่
สายอื่นครับ
โอเคก็คือปลดข้างบนได้เลยพูดง่ายเลย 9,500 จาก
ใช่ครับ เราทำข้างบนได้เลยใช่ครับ
9,500 เสร็จปั๊บก็ต้องเป็นลูกกำลังอัด
ใช่ครับพี่
ใช่ป่ะ
ลูกกำลังอัดก็ ถ้าเป็นผมจะใช้พวกอินโดแล้วเรากดเสื้อลง
กดเสื้อลง
ครับแล้วทำหัวลูก
โอเค
จะได้คือมันคือลูกเดิมมันทนขึ้นชื่อว่าลูกเดิมพวกนี้ครับมันทนมากอยู่แล้ว
ใช่ ใช่
ครับตัวนี้ผมก็ทำจบอยู่มัน 18,000 บาท
18,000 บาท
ครับรวมชุดข้าง
โอเค ลูกเดิมกำลังอัดผ่านไปต่อไปต้องเป็น step 76ละ
ครับ
ใช่ไหมก็คือ step ประมาณตัวนี้76ยังไงบ้าง76
ใช่ครับ 76ก็อย่างที่ผมบอกเลยพี่สตาร์ทที่ 25,000 บาท
25,000 บาท
ขึ้นอยู่ลูกสูบที่เลือกเลยตามราคาก็จะเด้งขึ้นไปครับ76จะได้ตัวเลือกลูกสูบเยอะครับพี่
โอเค โอเค
มีทั้งตัวแพงเลยก็เป็นลูก CP ตรงนี้ครับอันนี้ขึ้นอยู่กับ step ลูกค้าเลย
คือบางคนก็ไม่ได้ศรัทธากับเรื่องของลูกสูบเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เล่นรถจริงๆเขาจะรู้ว่าลูกสูบนี่แหละตัวดีเลย
ใช่ ใช่ครับพี่ตัวความทนกินน้ำมันเครื่องก็อยู่ที่ปอกอะไรพวกนี้ครับ
ถูกไหม อืมโอเค
เรื่องปอกทางผมก็คืออ๋อลืมอีกอย่างหนึ่งว่า ทำรถที่ผม รับประกันเครื่องให้10,000 กิโล
มือโลเลย
ครับทุกกรณีแต่ว่าต้องกลับมา service ที่ผมนะ
โอเค
ครับพี่
ต้องมี run-in ไหม
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องเลย
ที่ นี่ผมประกอบเสร็จผมขึ้น dyno จูนคว้านซัดเลยพี่
โอเค อารมณ์แบบไอโอเลยด็อกเตอร์เลสซิ่งมาถึงปั๊บ
ใช่ครับใช่ครับ
clearance ได้
ใช่ครับพี่
ซัดได้เลย
ใช่ถ้า clearance ได้ยังไงก็ไม่พังพี่
อ่า
ถ้าพังคือ clearance ไม่ได้
ถ้าพังทำไม่เป็นครับ
ใช่ครับพี่
<laughs> โอเค76ผ่านไป step ต่อไปบอยแนะนำลูกค้าหน่อย
78 80ครับ
78 80
ใช่เดี๋ยวเราดู 80กันดีกว่าพี่เพราะ 78ก็จะคล้าย
อ่า เอาดู 80 เลยโอเคโอเคอ่ะ80ต่อ80
76ครับ นี่ครับพี่ เหมือนเดิม
โอ
แกะให้ดู
้
ผมจะเป็นตีปอกหมดเป็นตีปอกปอกตีปอกไอ้นี่เลยพี่ปอกคว้านหมดไม่ได้ปอกสวม
ปอกวานนะครับให้ดูนะครับว่ายังไงยังไง
ครับ วางปอกลงไปทั้งลูกไม่มีซุด
ก็ดูดีกว่า
ครับไม่มีซุดแน่นอน
แล้วทางน้ำตาน้ำนี่แบบเบลเลอร์เทอร์บลักกักเลยนะครับ
ใช่ครับเนี่ย
อันนี้คือ80ที่เราบอก
ใช่
อ๋อเหลือๆเลย
ใช่ลูกสูบเราก็เลือกได้เลยครับจะเอา step ไหนยังไงครับพี่
อืม80นี่คือจะเลือกลูกได้ว่าจะเอาเป็นขนาดE25 E85 หรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ครับใช่ครับพี่
โอเค step 80ต้องมีฝาอะไรที่เพิ่มขึ้นมาอีกไหม
วาล์วครับ
ทำวาล์ว
จริงๆจริง76ผมก็ทำวาล์วแล้ว
โอเค
ครับ
วาล์วของ80ประมาณไหน
วาล์ว80
อันนั้นวาล์วของชุดไหน
อันนี้85
อ๋อ85
ครับอันนี้80ฝาอยู่โรงกลึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอางี้เอางี้เอา80หลบไป
ครับ
เอาเป็น step ต่อไปเลย85 เลยเผื่อสายซิ่ง
เอาได้เลยครับพี่
จะได้รู้ว่าเฮ้ย 85เอาไว้ดัน
เดี๋ยวดู
low มันเป็นยังไง
นี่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 ครับพี่
อ่า ต้องบอกก่อนว่าพอเป็น step 85ปั๊บเสื้อเปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนครับ
ทำไมต้องเปลี่ยนบอกลูกค้านิดนึง
คือเสื้อเดิมก็ใช้ได้แต่ว่าน้ำจะไม่เยอะเท่า
อืม
CNC ครับพี่
อือฮึ
คือ CNC จะได้เรื่องของความเย็น
อ่า
มากกว่าเพราะว่าร่องน้ำในเสื้อมันเยอะครับ
นี่คือเสื้อที่เป็นเสื้อลูก 85 CNC นะครับ
ครับ ร่องน้ำมันเยอะ
ซึ่งร่องน้ำมันสามารถที่จะผ่านได้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวของกระบอกเสื้อเองไม่ซุดนะครับแล้วก็เป็นลูกโตจริงๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็แน่นอนฝาก็ต้องอลังการเหมือนกัน
ใช่ครับ
อันนี้คือชุดฝา
ใช่ครับฝาวาล์วโตแต่ว่ายังไม่ได้คือแยง port ไว้เบื้องต้นแล้วแต่ว่าเบ้ายังเก็บยังไม่ได้เก็บ
โอเคเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้คือรอลูกค้ามาค่อยทำ
ครับพี่ ใช่ใช่ครับพี่
โอ้โหเก็บเนียนเรียบร้อยแล้วนะครับทั้ง
ประมาณนี้ ครับ
หน้าทั้งหลังไอเดียเสียเรียบร้อยหมด
หลังวาล์วก็เซ็ตเรียบร้อยหมดแล้วครับพี่ก็คือผมจะมีของพร้อมประกอบเงี้ยถ้าลูกค้านัดเข้ามาเราก็จะเซ็ตของไว้รอ
อ่า อืม
จะได้ไม่นานไม่ต้องจอดทิ้งรถทิ้งไว้เป็นอาทิตย์อะไรเงี้ยครับพี่
เอางี้สมมุติว่าเป็น step เนี่ยอยากขี่แบบมันๆโหดๆเนี่ยเอาไว้กดชาวบ้านเขาเนี่ย85เนี่ยกับ step ฝาเงี้ยราคาประมาณกี่ตังค์
ครับ 85รวมก้านอยู่ประมาณ 50,000 บาทครับพี่
ประมาณ 50,000 บาทเพราะมันต้องทำการผ่า
ครับ ผ่า clearance ท่อนล่างใหม่หมดครับพี่
เปลี่ยนก้านเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่หมดเลย
เปลี่ยนก้าน ใช่ครับพี่
ก้านก็มีให้
ก้านมีครับนี่เลย
นี่แบบเปิดให้ดูกันเลยนะครับแล้วก็
เดี๋ยวแกะให้ดูเลยครับ
ที่สำคัญคือร้านนี้แจ้งราคาครบๆหมด วันนี้นั่งไม่ค่อยจะสุภาพขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆขายังบวมอยู่เลยนะฮะ
นี่เลย <laughs> ผมก็ใช้ก้านด็อกเตอร์นี่แหละครับพี่
โอเค การอันนี้คือหายห่วงเรื่องของการบิดหรือว่าการหักหรือว่าการงอ
ไม่มีแน่นอนครับ
ไม่มีแน่นอนรับเป็นร้อยไม้อย่างสบายๆ
ใช่ครับใช้อยู่ประจำ
50,000
50,000ครับ
50,000นะครับเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมองว่าโอ้ทำเครื่องอะไรก็ต้อง 50,000 จริงๆบางคันเนี่ยเขาทำเป็นแสนนะครับ
ใช่ครับ
เอาตีง่ายๆแค่ของวัตถุดิบอย่างเดียวเนี่ยก็กี่ตังค์แล้ว
โอ้โห
ใช่ไหมโอ้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
โอเค
หลายตังค์ครับ
โอเค สเต็ป85เนี่ย 50,000เนี่ยถ้าบอยทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้เวลานานแค่ไหน
85ใช่ไหมครับ ถ้าเซ็ตของไว้รอไม่เกิน3 วันครับพี่จอน
ไม่เกิน3 วัน
ใช่ครับ
ไม่มีดองงาน
ไม่ดองพี่จะเห็นว่ารถอ่ะไม่มีจอดค้างเพราะว่าผมพยายามจะทำให้เช้ากับเย็นทุกคันครับ
ฉะนั้นหายห่วงนะครับร้านนี้ไม่มีดองนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ ชอบมากเลยการันตีให้ลูกค้า 10,000 โล
10,000 กิโลครับ
จากการทำเครื่อง
ขี่ไปลูกเบรกวาล์วชนอะไรผม
ทำให้หมด
ทำให้หมดครับพี่
แต่ต้องมา service ที่เราเพราะบางทีคุณอาจจะไปลักไก่ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่อื่นมาใช้น้ำมันเครื่องห่วยๆก็เป็นไปได้
ใช่ครับ ใช่ เป็นไปได้ครับแล้วก็ที่สำคัญเรื่องกรองน้ำมันเครื่องผมจะเจออย่างเงี้ยบางคนไปใส่กรองไปเปลี่ยนที่อื่นแล้วไปเจอกรองปลอม
พอกองปลอมปั๊บจบเลย
เรียบร้อยน้ำมันรถแรงมันกินมันน้ำมันเครื่องมันวิ่งวิ่งเร็ว
มันมาฮะ
พอกรองมันผ่านไม่ได้เนี่ยมันจะบี้มันตันไงพี่เรียบร้อยลูกเบรกหมด
มันตัน โอเค พอเราดูในเรื่องของ ระบบเครื่องยนต์กลไกของ X-Max ทั้งหมดแล้วก็จากประสบการณ์ที่บอยทำมาก็น่าจะมีสัก 4-5 ปีแล้วล่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มองยังไงบ้างกับ X-Max
คือผมส่วนตัวผมชอบ X-Max ตรงที่ว่ามันเป็นรถที่ช่วงล่างดีแล้วเครื่องอ่ะมัน service ง่าย
อืม
การ service รถเนี่ยเราไม่ต้องถอยเครื่องลงตลอดเราทำบนรถได้เลยครับ
อืม อืม
แล้วก็จริงๆถ้าทำไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้จุกจิก
อืม
มันไม่ได้จุกจิกอะไรในมุมคนทำนะครับพี่
ครับ
แล้วก็ผมชอบช่วงล่างเขามันเป็นรถที่อย่างโช้คหน้าอย่างเงี้ย
อืม
ผมพูดได้ว่า สำหรับผมนะ
อืม
ผมว่ามันเป็นโช้คหน้าที่ดีมากเพราะว่า
อืม
มันจับแผงคอล่างจับแผงคอบน
อ่าใช่
มันจะให้ความนุ่มนวลแล้วก็นิ่ง
เรียกว่าแผงคอสองชั้น
ใช่ครับ
แต่จริงๆเรื่องของการทำช่วงล่างทั้งหมดที่ร้านนี้ก็รับทำหมดนะครับจะโหลดอะไรก็ทำหมด
รับหมดครับพี่ครับ
ใช่ไหม จะเปลี่ยนโช้คอะไรก็มีหมดนะครับโช้คหน้าโช้คหลังทำได้หมดเลย
มีหมดครับ คือเริ่มต้นนะผมทำเริ่มต้นจากโหลดหน้าด้วยนะครับพี่จอนครั้งแรกที่ทำรถคือโหลดหน้า
อ่า มีเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงการันตีมาจากการโหลดหน้า
ใช่ครับ
แล้วก็รถของผมหนึ่งคันก็คือบอยเป็นคนโหลดให้ก็คือคันขาวจำได้ฮะ
ครับพี่ จำได้ครับ
นั่นแหละนั่นแหละนะครับอ่ะนี่คือร้านบอย BZ ต้องมี Home ด้วยวะ
บิสโทมกาลาดครับพี่
BZ Home Garage นะครับก็เอาไปว่าเขาย้ายจากที่เคยทำที่บ้านมาอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราลองออกไปข้างนอกกันดูอีกทีนะ
ครับ ได้ครับพี่
อ่ะโอเคเดี๋ยวมาครับแป๊บนึงครับ โอ้วันนี้ก็ถือว่าคุ้มค่านะ จริงๆผมสัญญากับบอยไว้ว่า ผมจะพาเข้าไปดูร้านเขาตั้งแต่ร้านเก่า แต่ก็เวลามันไม่ตรงกัน
ใช่ครับ
จนกระทั่งเขามาเปิดร้านแล้วผมก็บ้านอยู่แถวนี้แหละผมก็ผ่านทุกวันผ่านตั้งแต่เขาเปิดวันแรกแบบรถยังไม่มีเลย สักพักไปไปมาๆโอ้ร้านใหญ่โตมโหฬารเลย BZ Home
กาลาด
Garage ตอนนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เปิดวัน อังคารถึงวันอาทิตย์ครับพี่
อังคารถึงอาทิตย์แสดงว่าปิดวันจันทร์
เปิด ใช่ หยุดอยู่วันจันทร์ครับ
อยู่วันจันทร์
วันอังคารถึงวันศุกร์จะเปิด 11 โมงปิด 2 ทุ่ม
11 โมงถึง2 ทุ่ม
ครับเสาร์อาทิตย์จะเปิด 10 โมงเช้าปิด 2 ทุ่ม
10 โมงถึง2 ทุ่ม
ครับพี่
ก็เป็นเวลาที่ไม่เขาเรียกว่าไม่ล้ำเหลื่อมเท่าไหร่เพราะว่าบางคนทำงานอยู่ก็เลิกงาน6 โมง5 โมงก็มาทำต่อก็ได้แต่แค่นัดไว้ก่อน
ใช่ครับ ใช่นัดถ้าเกิดใครจะมาสมมติว่ามาเบียดเบียด2 ทุ่มเงี้ยโทรกิ้งว่าเฮ้ยพี่ผมเข้ามาทำอะไรเงี้ยผมก็จะรอได้ครับพี่ไม่มีปัญหา
ติดต่อบอยได้ทางไหนบ้าง
ก็มีทางเพจร้าน Facebook ครับพี่แล้วก็เบอร์มือถือ
ครับ
ครับ
เบอร์บอกได้เลย
0646714482 บอยครับพี่
ตามนั้นเดี๋ยวคือเบอร์ก็ขึ้นตามเนี้ยนะไปขึ้นซับให้หน่อยแล้วกัน
ครับ
ก็เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณบอยมากๆที่สละเวลามาให้ดูกัน แล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าอ๋อโอเคจริงๆแล้ว YAMAHA X-MAX ก็เป็นรถที่มีคนทำแรงๆเยอะ แล้วก็ยังมีคนเล่นอีกเยอะแยะ
เยอะครับ รถเยอะครับพี่รถเยอะการันตีได้ครับ
เห็นบอยบอกว่ายังมีอู่เจ๋งๆที่อยากให้พี่แบบไปแนะนำให้ลูกค้าอีก
มี มีครับ
มีใช่ไหม
มีครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวฝากติดต่อให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับพี่
เผื่ออยากจะทำแบบเป็น episode ของ X-Max ต่อ
ได้ครับได้ครับได้ครับพี่ไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมคอนแทคให้
ได้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราหลังไมค์กันวันนี้ขอบคุณบอยมากๆครับ
ครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่จอน
ขอบคุณน้องๆที่นำรถมาจอดโชว์ให้เราได้ดูในวันนี้ด้วยประมาณ
ครับ
10 คันได้นะครับรวมถึงคนที่อยากมาแต่มาไม่ได้ครับอยากมาร้านนี้ก็มาได้เลยนะครับเพิ่มสิน 45 บอย BZ Shop Garage ครับวันนี้ผมกับบอยลาไปก่อนครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ